คำพยากรณ์ของชาวราศีพิจิกครับประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรงดาวเปลี่ยนฟ้าเปิดครับปลดพันธนาการพลังศรัทธาจะนำโชคภาพรวมดวงชะตาก็คือว่าเดือนนี้เนี่ยถือเป็นช่วง เปลี่ยนผ่านพลังครับของชาวพิจิกนั่นเองหลังจากที่ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดเหนื่อยใจกับปัญหาหรือว่าคนรอบข้างดาวประจำราศีคือดาวอังคารเนี่ยถือเป็นดาวแห่งพลังบุกบั่น ต่อสู้นะครับเริ่มโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่มั่นคงนะมีพลังหนุนจากความเป็นองค์เกณฑ์นั่นก็คือความสำเร็จเหนื่อยก่อนแต่ได้ผลตอบแทนแน่ๆครับดาวหลายดวงนะครับเข้าเกษตรให้ผลดีโดยเฉพาะหลังวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาจนไปถึง ห้า ธันวาไปแล้วเนี่ยหรือว่าในช่วงนี้นี่เองครับนับเป็นช่วงเก็บเกี่ยวทั้งผลงานนะครับผลบุญที่สั่งสมมานะครับทำให้ชีวิตเนี่ยเริ่มเห็นทางสว่างชัดเจนขึ้นทั้งงานทั้งเงินเนี่ยก็จะเริ่มฟื้นตัวมาดูเรื่องการงานครับแม้ว่ายังมีความวุ่นวายจากงานเก่านะครับที่ต้องแก้ไขหรือปัญหาจากคนอื่น แต่ดาวแบบ ดาวอังคารเนี่ยโคจรไปสู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับถือว่าผลสุดท้ายก็จะออกมาดีใครที่หางานใหม่หรือรอโอกาสบางอย่างอยู่จะมีแนวโน้มได้งานแบบฟ้าเปิดกว้างและช่วงหลังวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยดาวการงานเข้าสู่เกณฑ์รุ่งนะครับได้ตำแหน่งแรงส่งจากดาวราหูในภพตำแหน่งเกษตรอีกนะครับช่วยทำเปิดโอกาสให้คุณเนี่ยแสดงศักยภาพเต็มที่ถ้าคุณมุ่งมั่นนะครับนะงานเนี่ยจะเด่นดังดังใจฝันเลยแม้มีปัญหาบั่นทอนก็จะย้อนกลายเป็นบันไดดาวอังคารโคจรหมุนนะครับเขาก็จะเกื้อเกณฑ์ให้ให้ชีวิตเราก้าวไกลขึ้นเหนื่อยแต่ได้ไม่เสียแรงที่ตั้งใจไว้ได้อย่างจริงครับ การเงินนะครับดาวการเงินได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์และดาวราหูในในตำแหน่งเกษตรนั่นเองส่งผลในเรื่องของการรับเงินก้อนโชคลาภโดยเฉพาะ กิจการที่ลงทุนกับพวกแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ เรื่องของการเก็ง หุ้น แล้วก็การเสี่ยงโชคนะครับบางคนมีเกณฑ์ได้เงินแบบไม่คาดฝันจากของเก่าของที่ลืมไว้อะไรที่เรา ออมไว้นะครับก็จะส่งผลให้ช่วยเหลือได้แต่ดาวพุธนะครับที่โคจรวิปริตในช่วงปลายเดือนจนไปถึงต้นเดือนให้ระวังในเรื่องของความล่าช้ารายรับบางส่วนอาจจะมาช้าแต่ก็มาชัวร์นะครับ ก็ ให้ระวังในเรื่องของเอกสารการเงินการโอนเงินผิดนะครับควรตรวจสอบให้ดี เงินทองเนี่ยหลั่งไหลมานะครับ ช้าแต่ว่าดั่งสายธารตรวจดีๆทุกสัญญาครับอย่าพลาดอย่าใจร้อนรีบหนทางโชคเนี่ยก็จะเริ่มเปิดราหูส่งพรลึกลับนะครับเดือนนี้ได้จับเงินแน่ ถ้าใจเนี่ยไม่ย่อท้อซะก่อนนะครับความรักครับคนโสดมีเกณฑ์พบคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีฐานะครับแต่ก็ยังไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจนครับอาจจะต้องใช้เวลาศึกษาไปก่อนเพราะว่ามันมีดาวศุกร์เนี่ยทำงานดีคู่กับดาวพุธ ตามกฎเกณฑ์ครับพุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมซานมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเราอาจจะได้คู่มาเนี่ย ที่ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนขึ้นนะครับยังไม่มีความชัดเจนอะไรนักอย่าเพิ่งตามหัวจิตหัวใจนักดาวศุกร์กับพุธร่วมกันในเรือนตำแหน่งเป็นยิ่งเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยส่งสัญญาณว่ามีเสน่ห์แต่ต้องเลือกให้ดีครับเพราะมีโอกาสได้รักซ้อนส่วนคนมีคู่ครับอาจจะต้องคุยกันเยอะหน่อยเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ย มุมอับนะทำให้เข้าใจผิดกันง่ายนะครับแล้วก็สุขภาพนะครับปวดหัวเป็นไข้ภูมิแพ้ในช่วงต้นเดือนจากดาวอังคารเนี่ยส่งมุมแรงควรพักผ่อนให้เพียงพอทำบุญถวายสังฆทานยาครับหรือว่าปล่อยปลาเพื่อแก้เคล็ด ให้กับธาตุน้ำนะก็ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชาวพิจิกนะครับพลังใหม่เปิดฟ้าเปิดทางให้มีความฝันนะครับดาวดีหนุนแรงดันผลบุญ ช่วยจะนำพานะครับยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับชาวพิจิกประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ